เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม pubgmobile นะครับ ตอนนี้เราก็มี patch ใหม่นะครับ หนึ่งจุดหก ก็จะเป็นโหมด Flora Menert แล้วก็ Royal Pass ที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นธีมเซต food court อาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหมาป่าเดียวดายครับ ชุด Lone Wolf นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเท่มากครับเท่ เรามาดู Royal Pass ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรมั่ง ก่อนอื่นไปดูโฆษณาก่อน อ่า โฆษณา ชุดเฟรนช์ฟราย ชุดสดจากฟาร์ม นี่กระเป๋าจ่ายตลาด ปืน เอ็ม สี่ ครับ ลายอย่างเฟี้ยว มีลำแสงพุ่งออกมาด้วย งงกันทั้งร้าน เชฟสเปเชียลนั่นเองนะครับ โอเค มาดูที่เลเวลหนึ่งครับ เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นชุดหมาป่าเดียวดายนะครับ แล้วก็จะได้รับปืน Lone Wolf คิว บี แซด นั่นเอง พอมาถึงเลเวลที่สาม ก็เราก็จะได้รับอีก แปดสิบ ยู ซี นะครับ หรือว่าจะเลือกเงิน G ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เลือก ยู ซี ดีกว่าครับ คือถ้าเราเล่นครบจนเลเวลห้าสิบอะ ยังไงก็ได้คืนนะครับ คือใช้ใช้เงิน ยู ซี สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ ในการเปิด Royal Pass ในช่อง Elite นะครับ เราก็จะได้รับไอเทมด้านล่าง เมื่อเราเล่นครบปุ๊บ เราก็จะได้รับ หกสิบ ยู ซี คืนเช่นกันนะครับ เท่ากับว่าเราได้ได้มาแบบฟรีๆเลยนะ ถ้าสมมุติเราเล่นเราเราเล่นถึงเลเวลห้าสิบนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูที่เลเวลเจ็ดนะครับ อ๋อ เลเวลเจ็ดนี่ครับ มีให้เลือก สี่สิบ ยู ซี หรือว่าจะรับเงิน G ครับ โอเค พอมาถึงเลเวลสิบนะครับ เลเวลสิบ เราก็จะได้อันนี้ครับ กระเป๋า กระเป๋านี่เองครับ กระเป๋าสะพายผักครัว พอถึงเลเวลที่ สิบสาม นะครับ ด้านบนก็จะได้รับร่มชูชีพลาย Supermarket Sale ครับ สวยดีนะครับ แล้วก็ได้รับเงิน ยู ซี เช่นเคย พอมาถึงเลเวลสิบห้า ครับ ก็จะได้รับท่าเต้นอันสุดเซ็กซี่ครับ ท่าแดนสนั่นนี่ครับ ท่านี้แบบว่าดึงดูดมากครับ ท่าฮาเต้นนานด้วย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอวตารนะครับ เป็นรูปหน้าเฟรนช์ฟรายนั่นเอง พอถึงเลเวลสิบเจ็ดก็จะเป็น ยู ซี นะครับ เลเวลยี่สิบก็จะเป็น เครื่องบินลายเฟรนช์ฟรายนั่นเองครับ พอถึงเลเวลยี่สิบสามก็ได้รับ ยี่สิบ ยู ซี เลเวลยี่สิบห้า เป็นชุดสูทเสือดาวครับ อย่างเท่ครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมฟรีนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่น อาร์ พี ถึงเลเวลยี่สิบห้าครับ ก็รับได้เลย นี่ อันนี้บอกเลยว่าอย่างเท่ครับ เลเวลสามสิบ ก็จะได้รับชุดระเบิดกระหล่ำปีพีชีพครับ โอ้โห อย่างเท่ แล้วก็ ถ้าเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายครับ นี่ ตีลังกา ถ้าเป็นเรื่องจริงก็เฟรนช์ฟรายหกไปนานแล้วครับ <laughs> นี่ครับ พอเลเวลสามสิบห้า ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ลายยังสวยครับ เลเวลสามสิบเจ็ด ก็จะเป็น ยู ซี ให้เลือกเช่นเคยนะครับ เลเวลสี่สิบ นี่ ปืนครับ เป็นปืนลายอย่างเท่ครับ ปืน เอ็ม สิบหก มาดูตัวปืนกัน บอกเลย เท่มากๆครับ สวย ซีซั่นนี้แบบ สวยสะดุดตาครับ ธีมอาหาร พอถึงเลเวล สี่สิบสาม กับ สี่สิบเจ็ด ก็จะได้รับ ยู ซี อีกเช่นเคยนะครับ พอ พอมาถึงเลเวลสุดท้าย เลเวลห้าสิบ นั่นก็เป็น ชุด โปรดของซีซั่นนี้นะครับ นั่นก็คือชุดเฟรนช์ฟรายนั่นเองครับ ดูดิครับ เฟรนช์ฟราย พอเวลาตัวละครเราเคลื่อนไหวนี่แบบเฟรนช์ฟรายมันจะส่ายนะ ให้ความสมจริงได้โอเคเลย อ้อ เรามีเฟรนช์ฟรายที่ ปอกเข่าด้วยครับ ชอบมากชุดนี้ เมื่อเราเล่นจบ Royal Pass Level ห้าสิบ แล้วนะครับ สิ่งที่ ต้องทำต่อนั่นก็คือ การซื้อเหรียญครับ อ่า เหรียญ เหรียญ อาร์ พี นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะ ไปแลกครับ แลกชุด ชุดนี้นั่นเองครับ ชุดหมวกสดจากฟาร์มนะครับ ผมชอบเรียกว่าชุด หัวกะหล่ำปี <laughs> อันนี้นะครับ ซึ่งชุดก็ ราคาก็จะประมาณ หกร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็น สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราต้องเล่นเกมเดินนะครับ เกมเดินในแผนที่ อันนี้ครับ แต่ผมขอเล่นให้ครบ ห้าสิบ แล้วมาเดินแบบปลอดภัยดีกว่า คิดว่าน่าจะได้นะครับ อันนี้เดินรอบแรกได้ supply ยี่สิบ ไปแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจ อาร์ พี ก็อย่าลืมหาเพื่อนๆมาร่วมทำภารกิจนะครับ ภารกิจประจำสัปดาห์ ซึ่ง อาร์ พี ก็มีหลายอันนะ แล้วก็ภารกิจประจำวัน ภารกิจประจำสัปดาห์ครับ อันนี้ก็ได้ อาร์ พี เหมือนกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ